สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สีน้ำกากๆ สถานที่สำหรับนักสีน้ำมือใหม่ โดยนักสีน้ำมือใหม่ด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาวาดผลงานของอาจารย์มิอุระเคนทาโร่จากเรื่อง Berserk กันครับ ผมเริ่มจากการลง background ก่อนนะครับ เป็นการลงแบบที่เรียกว่าเจือสีครับ แต่แทนที่จะใช้สีมาเจือกัน เราจะเจือกับน้ำเปล่าแทนนะครับ เพื่อให้ภาพนั้นเกิดอาการฟุ้งๆ เป็นสไตล์ของบรรยากาศมิดแลนด์ที่อาจารย์มิอุระแกวาดเอาไว้นะครับ สีที่ใช้นั้นเป็นสีชินฮัน พี ดับเบิลยู ซี ครับ ส่วนกระดาษก็เป็นกระดาษ Waterford เช่นเคยครับ รูปนี้ใช้เวลาวาดรวมกับลงสีด้วยก็ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับ วาดบนกระดาษ เอ สี่ ก่อน แล้วก็มาลอกลายลงบนกระดาษสีน้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้กระดาษช้ำนะครับ เพราะว่าผลงานของอาจารย์มิอุระนั้นรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ถ้าวาดลงบนกระดาษสีน้ำโดยตรงเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องวาดแล้วลบจนกระดาษช้ำสูงทีเดียวนะครับ การลงแบบเจือสีแบบนี้เนี่ยนะครับ บางทีก็จะลำบากหน่อยกับการที่จะต้องเร่งอย่าให้สีส่วนไหนแห้งก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดเป็นรอยด่างได้ง่ายครับ จะไม่นวลฟุ้งอย่างที่ต้องการนะครับ หลังจากที่ลง background เสร็จแล้วก็มาผสมสีเทาสำหรับทำเสื้อเกราะครับ ทำได้โดยเอาสีน้ำเงินผสมกับสีน้ำตาลนะครับ ผมเจือเหลืองออกไปนิดนึงเพื่อให้เทานี้มันออกเขียวๆหน่อย จะได้ไม่ดูมืดเกินไปครับ ภาพนี้แสงมาจากด้านบนเยื้องไปด้านหลังของศีรษะนะครับ ฉะนั้นเวลาลงเนี่ยจะต้องเว้นส่วนที่เป็นไฮไลท์เอาไว้ด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็เอาน้ำเว้นเอาไว้ แต่ว่าสีก็ลามเข้าไปถึงก็ต้องใช้วิธี lifting นะครับ คือเอาพู่กันแห้งๆเนี่ยไปซับเอาน้ำบริเวณนั้นออกเพื่อให้สีนั้นจางลงไปเฉพาะบริเวณส่วนที่พู่กันลากผ่านครับ ลงเกราะลงไปจนทั่วก่อนนะครับ เป็นชั้นแรกเพื่อให้เห็นภาพออกมาคร่าวๆก่อนครับ Berserk นะครับ เป็นการ์ตูนที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบัน เนื้อเรื่องก็ยังไม่จบนะครับ ถ้าอ่านแล้วก็ยังนึกไม่ออกด้วยว่าจะจบยังไง ผมก็ตามอ่านมาตั้งแต่มัธยมนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่จบจนได้เนื่องจากการเสียชีวิตของอาจารย์มิอุระ ฉะนั้นเนี่ยการผจญภัยของกัสและเพื่อนๆจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละคนแล้วล่ะครับ ว่าอยากจะให้จบแบบไหนนะครับ ลงเสื้อเกราะเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็มาผสมสีส้มเพื่อมาลงส่วนของผ้าพันคอนะครับ ในการลงสีน้ำเนี่ยครับ ถ้าเราวางแผนก่อนว่าลงตรงนี้แล้วจะไปลงตรงนั้นแล้วกลับมาลงตรงนี้เนี่ยข้ามไปข้ามมานะครับ จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการรอสีให้แห้ง ขณะที่ลงผ้าพันคออยู่นั้น ในส่วนของเสื้อเกราะก็จะแห้งพอดี เราก็ไปลงเคลือบเสื้อเกราะต่อได้นะครับ ตอนนี้ผมเอาสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกัน เจือน้ำเยอะๆนะครับ ทำเป็นสีเนื้อครับ สีเทาที่ผสมเอาไว้นะครับ ก็เอามาระบายเคลือบครับ จะได้สร้างเป็นรูปทรงหรือว่ารูปร่างที่ชัดเจนมากขึ้นของเสื้อเกราะครับ สังเกตนะครับ ในการลงแต่ละครั้งผมก็จะเว้นส่วนที่เป็นไฮไลท์เอาไว้ แล้วก็เอาน้ำเกลี่ย ไม่ให้ขอบมันคมเกินไป ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับในแต่ละส่วน เทคนิคส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นการระบายเข้มไปอ่อนนะครับ เอาสีลงแล้วก็เอาน้ำเจือแล้วก็ปาดออกไป ขอบจะได้ไม่คมนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ใช้เทคนิค lifting เช่นเดียวกันครับ ขณะที่สียังเปียกอยู่ เอาพู่กันแห้งๆ หรือหมาดๆ มาปาดสีออกเพื่อสร้าง texture ครับ ระบายเคลือบด้ามจับของดาบนะครับ ให้เกิดเป็นรูปทรงมากขึ้น จากนั้นระหว่างที่รอสีแห้ง เราก็มาลงผ้าพันคอครับ ใช้เทคนิคเดิมครับ ป้ายเสร็จเอาน้ำเจือ แล้วก็เกลี่ยให้เนียนไป เสื้อเกราะอันนี้เป็นโลหะนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นโลหะแบบเงาครับ เป็นโลหะแบบด้าน ดังนั้นการสร้างพื้นผิวเนี่ยจะใช้เทคนิคคนละอย่างกับโลหะเงานะครับ ก็จะต้องทำให้ดูเก่านิดนึง บางทีก็จะใช้เป็นแห้งบนแห้ง เอาพู่กันนะครับ จุ่มสีเสร็จปุ๊บไปซับบนทิชชู่ก่อนให้เกือบแห้งนะครับ แล้วก็เอามาขยี้ขยี้ขยี้ให้เกิดเป็นคราบบนผิวโลหะที่เราต้องการ หรือบางทีก็อาจจะใช้อีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือเป็นเปียกบนเปียกครับ เอาน้ำลงบนพื้นผิวก่อน แล้วก็เอาสีนะครับที่ผสมน้ำค่อนข้างเยอะ แต้มลงไปแต้มลงไปเป็นจุดเล็กๆน้อยๆตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ฟุ้งออกไปเหมือนเห็นเหมือนไม่เห็นทำนองนั้นนะครับ ก็จะได้พื้นผิวที่ดูเก่าออกมาเช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนนี้ก็ระบายเงาให้กับส่วนต่างๆของใบหน้านะครับ ทั้งหูด้วยทั้งคางด้วย ใช้สีเนื้อที่ผสมเอาไว้นะครับ แต่ว่าเอาสีน้ำตาลหรือสีแดงเนี่ยผสมเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เติมเงาในจุดที่เห็นว่าอยากจะให้เข้มขึ้น แล้วก็สร้าง texture นะครับ ให้ดูเก่าบริเวณเสื้อเกราะ เอาน้ำลงครับ แล้วก็เอาสีผสมจางๆ แต้มไปตามที่ต่างๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ Berserk จากอาจารย์มิอุระเคนทาโร่ วันนี้สีน้ำกากๆลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ